ในช่วงที่พระสงฆ์สามเณรเพิ่นทำภัตกิจ อาตมาก็สิได้ นำธรรมะ อันสิเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจ มากล่าวมาพรรณนา ให้ญาติให้โยมนำเอาเป็นแนวทาง เอาไปประพฤติปฏิบัติ นำเอาเป็นแนวทางเพื่อสิเป็นแบบอย่าง นำไปสู่ความเจริญ ทั้งในภพนี้ทั้งในภพหน้า จนเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ มีความเจริญงอกงามทั้งทางโลกทั้งธรรม ที่สินำมากล่าวในมื้อนี้ก็คือเว้าเรื่องทาน ให้แม่ออกพ่อออกเพิ่นได้ฟัง มื้อใดมื้อใดก็มาแต่ถวายทานมื้อใดมื้อใดมาถวายทาน นะทานเราจักมันได้อิหยัง อาจจะคิดไปแนวนั้นนะ ทานนี่เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้คนดีแนวใดให้คนเจริญแนวใดอาจสิเกิดความสงสัย คำว่าทานนั้น ก่อนเราสิทำความเข้าใจในเรื่องของทานนั้น เราต้อง เข้าใจในความหมายคำว่าทานเสียก่อน ทานนั้นแปลว่าหยังทานเนี่ยนะ ทานในพระพุทธเจ้าแปลว่าการให้ เฮาสิให้วัตถุข้าวของเงินทอง ให้ อาหารให้เครื่องนุ่งห่มให้ที่อยู่อาศัยหรือว่าให้ยารักษาโรค ให้ประทีปโคมไฟ ให้ของหอมให้ยานพาหนะ เหล่านี้ก็ถือว่า เป็นการให้ แต่ว่าเป็นการให้เฮาสิให้แก่สัตว์เดรัจฉานก็ดี ให้แก่พระสงฆ์สามเณรก็ดีให้แก่ญาติพี่น้องพ่อแม่ให้ลูกลูกให้พ่อแม่ ก็ถือว่าเป็นการให้เบิด แต่ว่าการให้อันใดมันสิได้ผลหลายตัวนี้ อันนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นว่าต้องเบิ่งอยู่ที่คุณธรรม เบิ่งอยู่ที่คุณธรรมของ ผู้ที่เฮาสิไปให้เพิ่น หันผู้ที่เฮาไปให้เพิ่นนั่นบ่มีศีลบ่มีธรรมเป็นคนทุศีลจังซี้ก็มีอานิสงส์น้อย พระพุทธเจ้าว่าให้บุคคลผู้ทุศีลนั้นมีอานิสงส์100ให้แก่บุคคลผู้มีศีลนั้นมีอานิสงส์100,000ให้แก่บุคคลผู้ที่ได้สมาบัติอันนี้ได้สมาธิก็คือญาติโยมพระขาวแม่ชีพระเพิ่นมาเดินจงกรมนั่งภาวนานี่ล่ะ หันเพิ่นได้สมาธินี่เฮาให้เพิ่นนี่เฮาก็สิมีอานิสงส์ แสนโกฏิเพิ่นว่า เพิ่นกล่าวไว้ว่ามีอานิสงส์แสนโกฏิหันเฮาให้บุคคลผู้ที่ปฏิบัติ vipassana กรรมฐานตันจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันสกิทานาคานี่ เป็นพระอรหันต์นี่ประมาณบ่ได้ตันนี่ นะอานิสงส์นั้นประมาณบ่ได้ เพราะฉะนั้นเฮาสิได้บุญน้อยบุญหลายนั้นมันขึ้นอยู่กับ บุคคลผู้ที่เฮาเอาไปให้ คำว่าทานนั่นแปลว่าการให้เฮาสิให้สิ่งใดสิ่งใดก็ถือว่า เป็นการให้ทาน ทานนั้นเพิ่นกล่าวไว้ต่อไปอีกว่า ทานนั้นแปลว่า ตัดท่านนี่ ทานเนี่ยทานะเนี่ยแปลว่าตัด ตัดหยังตอนนี้ไม่ไง ตัดความโลภบุคคลผู้ที่มีความโลภในจิตในใจนั้นบ่สามารถที่จะให้ทานได้ บ่สามารถที่จะเสียสละทรัพย์สินเงินทองที่เจ้าของอดตาหลับขับตานอนอาบเหงื่อต่างน้ำหาเงินมาสะสมมาได้นั้น ไปให้ทานได้เสียดายมันต้องเสียดาย สิถวาย10 บาท ก็เสียดายถวาย5 บาทซะดอกนะว่าถวาย100ก็เสียดายถวายสัก20 บาทอันนี้เรียกว่าคนมีความตระหนี่อยู่ในจิตในใจนี่ บ่กล้าถวายสิถวายหลายก็บ่กล้าถวายสิถวายหน่อยก็บ่ถวายซ้ำ ก็มี ก็เพราะว่าหยังเพราะว่าความตระหนี่อยู่ในจิตในใจนี่ มัน รัดไว้มันมัดไว้มันดึงไว้มันจูงไว้ นะ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เฮานั้นพลาดจากการทำคุณงามความดี เพราะฉะนั้นคำว่าทานเนี่ยผู้ใดทานใดเนี่ย ผู้นั้นจึงแปลว่าผู้ตัดความตระหนี่ได้ผู้ตัดความโลภได้ ผู้ตัดความมัจฉริยะเหนียวแน่นได้ นะก็เพราะว่า เป็นผู้ที่สามารถที่ตัดสิ่งบ่ดีบ่งามแนวนี้ได้จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้บำเพ็ญคุณงามความดี ทานนั้นเพิ่นแปลว่าหยังอีกท่าน ทานะนี่แปลว่าได้หลายอย่างเด้ทานะนี่เพิ่นแปลไว้ว่า รักษาท่าน เป็นหยังคือแปลว่ารักษาตอนนี้ท่าน ก็ว่าท่านนี่สิรักษาเฮารักษาเฮานำ รักษาญาตินำรักษาพี่นำรักษาน้องนำ รักษาพ่อรักษาแม่นำเป็นหยังคือว่ารักษาตอนนี้ เฮาให้ทานแก่ญาติพี่น้องญาติพี่น้องก็ฮักเฮาตอนนี้ เฮาฮักเฮาเฮาก็ส่ำเฮาฮักส่ำเฮารักษาพี่รักษาน้องไว้ตอนนี้ เพิ่นว่าพี่น้องบ่ไปแว่นี่3 มื้อพี่น้องบ่แว่เป็นอื่นเพิ่นว่า เป็นผู้อื่นไปว่าซั่นเป็นหยังคือเป็นผู้อื่นไปเพราะว่าเฮาบ่รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ่ถามทุกข์ถามสุขพี่น้องก็เป็นผู้อื่นได้เพราะฉะนั้นเมื่อเฮาให้ทานน่ะจึงรักษาพี่รักษาน้องรักษาญาติ รักษาโยม ไว้เกิดความสามัคคีกันมากก็เพราะว่าการให้ทาน อันนี้เพราะฉะนั้นทานจึงแปลว่ารักษา รักษาในโลกนี้ยังบ่พอตานี่ ทานยังรักษาเฮาในโลกอื่นอีกเด้ตานี่นะเฮาตายไปแล้วตานี่ ตายไปแล้วทานเนี่ยสิรักษาเฮาบ่ให้เฮาไปสู่อบายภูมิบ่ให้ไปเกิดในนรกบ่ให้เกิดเป็นเปรตอดอยากปากหมอง บ่ให้ไปเกิดในอสุรกาย บ่ให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เพราะหยังก็ว่าผลของทานผลของทานนี่รักษาเฮาไว้ บ่ให้ตกไปสู่อบายภูมิ คันบุคคลผู้ใดบ่เคยให้ทานเห็นบ่ตายเป็นเปรตคือเปรตของพระเจ้าพิมพิสารนั่นน่ะนะอดอยากปากหมองกินเท่าใดก็บ่อิ่ม ท้องนี่มันร้อนท้องนี่ร้อนคือกันกับไฟเพิ่นว่า เพิ่นกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกว่าท้องของเปรตนี่ ลุกกันคือกันกับเป็นไฟ เปรตนี่ออกร้อนท้อง ทุรนทุราย อยากกินอาหารแต่ว่าก็บ่มีอาหารกินเพราะว่าชีวิตของเปรตนั่นน่ะ เนื่องด้วยผลบุญของผู้อื่น หันผู้อื่นบ่อุทิศส่วนบุญกุศลให้แล้วนั้น ก็บ่สามารถที่สิ มีอาหารกินได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเฮาให้ทาน ทานนี่รักษาเฮาบ่ให้ไปเกิดในที่ทุกข์ยากปากหมองในอบายภูมิ ทานนั้นก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เฮามาเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็มีอยู่มีกิน เกิดเป็นเทวดาแล้วก็มีอาหารทิพย์เสื้อผ้าอันเป็นทิพย์ อาภรณ์อันเป็นทิพย์ วิมานอันเป็นทิพย์ ก็เพราะหยังก็เพราะว่า ผลทานที่เฮานี่ล่ะเคยทาน เคยทานข้าวเคยทานน้ำเคยทาน เงินทานปัจจัยสร้างศาลมศาลาสร้างสะพานเป็นต้นนี่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้รักษาเฮา เพราะฉะนั้นทานนั้นเพิ่นจึงว่าแปลว่ารักษา รักษาเฮาไปคือกันกับเงาติดตามตัวเฮาไปไสไปไสเงามันก็ติดตามไป ทานคือกัน เมื่อเฮาทำแล้วมันก็ติดตามเฮาไป เพราะฉะนั้นผลทานนั้นเพิ่นแปลว่ารักษา ทานนั้นเพิ่นต้องแปลว่า สนับสนุนตัน สนับสนุนแนวใดตัน ทานนั้นสนับสนุน ความร่ำความรวย ให้เกิดขึ้นแก่เฮา เมื่อเฮาให้ทานแก่เพิ่น เพิ่นก็มาให้แก่เฮา เพิ่นมาให้แก่เฮา จั่งคือโบราณเพิ่นว่า มีปลาตัวหนึ่งนี่เฮ็ดจั่งใดจึงสิกินได้โดนที่สุด จั่งใดจึงสิกินได้หลายมื้อเพิ่นว่าโบราณเพิ่นกล่าวไว้ว่าซั่น ผู้หนึ่งก็ตอบว่า เฮ็ดปลาแดก ผู้หนึ่งก็เฮ็ดปลาจ่อม ผู้หนึ่งก็ว่าเฮ็ดปลาเค็ม มันได้กินได้หลายมื้อนะ สามคนนี่บ่ถูกจักคน คนสุดท้ายเพิ่นตอบว่า ซอยดีๆแล้วก็ต้มหม้อแกงใหญ่ๆใส่ผักหลายๆตักแกกผู้นั้นตักแกกผู้นี้ นี่ได้กินหลายเพิ่นว่าได้กินโดนมื้อเพิ่นว่า แล้วผู้สุดท้ายนี่ถูกเพราะหยังคือว่าถูกก็เพราะว่า เมื่อเฮาตักแกกผู้นั้นตักแกกผู้นี้ตานี่ ในเมื่อเพิ่นมีตานี่เพิ่นก็มาให้เฮา เฮาก็ไปเพิ่นเพิ่นก็มาให้เฮาผลสุดท้ายก็ได้กินเบิดปี ก็ย้อนว่าเฮามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพราะฉะนั้นทานนั้นสนับสนุนความเป็นญาติความเป็นพี่น้องสนับสนุนความอยู่ความกินให้มันเจริญงอกงามขึ้นมา ทานนั้นยังสนับสนุนไปถึงภพหน้าชาติหน้าได้ท่าน ภพนี้เฮาเกิดขึ้นมาเป็นคนยากจนท่านนี่เป็นคนชาวไร่ชาวนา บ่ต้องกล่าวถึงเงินล้าน เงินหมื่นนี่ก็ยังหายากเงินแสนก็ยังจักสิได้เห็นบ่เห็นชาติว่าซั่นต่อเกิดความลำบากยากเย็นเข็ญใจ นะ แต่ว่าเมื่อเฮาให้ทานตอนนี้เฮาปรารถนาสาธุด้วยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้มีศีลบริสุทธิ์พระขาวแม่ชีผู้มีศีลบริสุทธิ์ผู้ประพฤติพระธรรมขออานิสงส์ส่วนนี้ขอให้ข้าพเจ้านั้นเกิดภพใดภพหนึ่งขอให้ข้าพเจ้า จะพ้อ ความยากจน ขอข้าพเจ้าเกิดในภพใดภพหนึ่งขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นเศรษฐีเป็นกุฎุมพีเป็นผู้ร่ำผู้รวย ขึ้นชื่อว่าทำงานด้วย โตของตัวเองจะให้ข้าพเจ้าได้พ้อได้พบ ขอให้ข้าพเจ้าเกิดขึ้นมาแล้วมีอยู่มีกินมีคนเฮ็ดให้อยู่ให้กิน มีคนใช้คนสอย มีคนปรารถนาแนวนี้นะพระอนุรุทธะพระอนุรุทธะเพิ่นปรารถนาว่าเพิ่นเกิดขึ้นมาแล้วนี่ขอให้เพิ่นเจ้าพ่อคำว่าบ่มี คำว่าบ่มีนี่จะให้ข้าพเจ้าได้ยินในเพิ่นปรารถนาพระอนุรุทธะ เมื่อเพิ่นปรารถนานั้นเพิ่นเกิดขึ้นมาตอนนี้ เกิดขึ้นมาแล้ว เพิ่นไปเล่นตอนนี้เป็นเด็กน้อยไปเล่นแข่งกันตอนนี้ เมื่อเล่นแข่งกันเพิ่นแพ้ตอนนี้แพ้แล้วก็ต้องเสียพนันให้เขาเสียพนันเขาแล้วก็มาขนมนำแม่ ไปพนันอีกตอนนี้ มาขนมนำแม่ไปพนันอีกก็แพ้เขาอีกกลับมาเอาขนมนำแม่อีกตอนนี้ ไปพนันช่วงเป็นเด็กน้อยก็แพ้เขาอีก มาเอาเที่ยวที่3ที่ขนมก็เลยเบิดตอนนี้ แม่ก็เลยว่า ขนมเบิดแล้ว พระอนุรุทธะสมัยที่เพิ่นเป็นเด็กน้อยเนี่ยบ่ฮู้จักเลยคำว่าบ่มีจักเป็นแนวใดมันตัว ว่าแม่นแม่ว่าขนมบ่มีบ่ ชื่อว่าขนมบ่มีบ่เพิ่นว่า ก็เลยว่าขนมบ่มีก็เอาแม่นะ แม่ก็เลยว่าลูกเฮานี่สงสัยคือสิบ่ฮู้จักคำว่าบ่มีเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดน้อลูกเฮาจั่งสิฮู้จักว่าขนมมันบ่มีมันเบิดแล้ว เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิฮู้จักว่าขนมมันบ่มีมันเบิดแล้ว ก็เลยเอาถาด เป่าแล้วก็ถ้วยเป่าคว่ำไว้ นะ ลูกก็เลยว่าใส่ละขนมบ่มีเอามาให้แหน่ แม่ก็เลยเอาถาดเป่ากับถ้วยคว่ำไว้นั่นน่ะเอาไปให้ลูกให้ลูกรู้จักว่ามันบ่มีมันซะ ด้วยบุญกุศลที่พระอนุรุทธะเพิ่นทำบุญไว้นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยเอาขนมนี่ไปให้เด็กน้อยผู้ที่แพ้มันต่อขณะที่เปิดนะ เปิดออกเทวดาก็ทนบ่ได้มันต่อ หันเทวดาว่าเอาขนมไปใส่ถาดเนรมิตขนมใส่ถาดหัวของเทวดาสิแตกออกเป็นเกล็ดเสียง ด้วยผลบุญของพระอนุรุทธะจำเป็นก็ต้องเนรมิตขนมนั้นเป็นทิพย์นั้นอยู่ในถ้วย พอเปิดขนมออกแล้วกินขนมมันตลบอบอวนเมืองสาวัตถี กินขนมที่เป็นทิพย์ ก็เลยแสบเด็กน้อยกินก็เลยติดใจ มื้อหลังมาก็เลยบอกแม่ว่าให้แม่เฮ็ดขนมบ่มีให้กินอีก อันนี้ย้อนหยังก็ย้อนว่าอานิสงส์ของพระอนุรุทธะ หันเฮาทานเฮาปรารถนามันเป็นแนวนั้นเด้ในเมื่อมันให้ผล เฮาเกิดไปภพหน้าชาติหน้ามันก็สนับสนุนให้เฮาเป็นคนร่ำคนรวยมีอยู่มีกินบ่ทุกข์ยากอนาถา ก็เพราะหยังก็เพราะว่าเฮาทำบุญแต่ชาตินี้ทำทานแต่ชาตินี้ทานมันก็เลยสนับสนุนเฮาไปให้เจริญในภพหน้าชาติหน้า นะจนกว่าเฮาสิถึงพระนิพพาน อันนี้ท่านเพิ่นยังแปลว่าสนับสนุนท่านเพิ่นแปลว่าเสบียงตอนนี้ แปลว่าเสบียงเป็นหยังคือแปลว่าเสบียงเพราะว่าบุคคลผู้ที่เดินทาง ไปในวัฏสงสารนี่เที่ยวเวียนว่ายตายเกิดนี่ จังคือเฮาเกิดขึ้นมาเนี่ยเฮาตายไปแล้วบ่แม่นว่าตายแล้วศูนย์เด้ตายแล้วเกิด นะหันตายแล้วศูนย์นั่นสิมีเด็กน้อยมาเกิดบ่ญาติโยมว่าเอาสิมีเด็กน้อยมาเกิดบ่ มันบ่มีเด็กน้อยมาเกิดเด้อันนี้เฮาเห็นเด็กน้อยเกิดอยู่แล้วเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วอีกผู้ตายก็ตายไปผู้เกิดก็เกิดไป อันนี้เรียกว่ามันมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่บ่เซา เฮาก็คือกันเฮาตายแล้วเฮาก็ต้องเกิดอีกแน่นอนนะอาจจะมาเกิดอยู่ในท้องของลูกของหลานก็ได้ บ่แน่หันมันจิตใจผูกพันกัน นะเพราะฉะนั้นทานนั้นจึงแปลว่า รวบรวมเสบียง เตรียมเสบียงเดินทางมันต่อ นะคือเฮาสิเดินทางไกลเฮาก็ต้องมีเสบียงมีเงินมีทองมันจั่งสิเดินทางสะดวกสบาย หากเราบ่มีเงินมีทองก็เดินทางบ่สะดวกสบาย โบราณเพิ่นว่าเที่ยวทางเวิง ให้หาทิ้งบังใหญ่เพิ่นว่า ให้หาน้ำใส่ไว้ เต็มแล้วจั่งค่อยไป คือให้หาน้ำใส่เต็มบังทิ้งเสียก่อนจั่งค่อยไป บาดเฮาเดินทางไปพ้อห่มจิกตะนี่เพิ่นว่าพ่อสิได้ช่วยดังตะนี่ เดินทางไปพ้อห่มหั่ง มันร้อนแดดร้อนลมหิวอาหารก็พอสิได้ช่วยหน้า พ้อห่มหว้าตะนี่ มันกระหายเมียงก็พอสิได้เปิดมาดื่มมากิน ดับความกระหาย นะเพราะฉะนั้นบังทิ้งนั่นเพิ่นหมายถึงร่างกายของเฮา น้ำคือหยังตะนี่น้ำคือบุญตะนี่แม่ใหญ่ น้ำคือบุญเก็บไว้บุญคือหยังบุญคือทานบุญคือศีลบุญคือภาวนานี่หาใส่ไว้หาใส่ร่างกายหาใส่จิตใจของเจ้าของไว้ บาด ไปฮอดห่มจิกตะนี่ไปพ้อห่มจิกเมื่อเฮาตายไปแล้วตะนี่มาเกิดเป็นมนุษย์ก็พอสิได้ช่วยหลังพอสิได้อาศัยน้ำคือบุญกุศลนั้นหล่อเลี้ยงเจ้าของ ไปพ้อห่มหั่งหากเรามาเกิดอีกตะนี่ไปเกิดเป็นเทวดา ห่มหั่งก็คือเทวดาจั่งซี้ เฮาก็พอสิได้เอามาช่วยหน้าล้างหน้าล้างตา ดื่มกินอาศัยบุญกุศลนั้นเลี้ยงชีวิตเจ้าของ พ้อห่มหว้านะแต่พอสิได้ดื่มกินก็ คือเฮาก็ไปเกิดพรหมโลกก็ต้องอาศัยผลทานนี่ เป็นช่วงสนับสนุน หันผลทานของเฮามันเบิดตะนี่ บ้านเฮาเรียกว่าบุญเบิดตะนี่บุญเบิดก็ตาย บุญเบิดนี่ก็คือตายบ้านเฮาเอิ้นมันตะหันเทวดาบุญเบิดตะนี่ บุญเบิดก็ตกสวรรค์เด้ตะนี่เทวดา มันมีเรื่องหลายเรื่อง ท้าวสักกะจังซี่ ท้าวสักกะนี่เพิ่นอยู่เทิงสวรรค์นี่บ่แม่นว่าเพิ่นสิมีความสุขเด้ บุญมันก็เบิดคือกันตะนี่เมื่อบุญเบิดเป็นแนวใดตะนี่เมื่อบุญเบิดก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ ที่นั่งของท้าวสักกะนั้นบรรลุกัมพลศิลาอาสน์ แข็งกระด้างแต่คือกันกับหิน แต่ก่อนนั้นบรรลุกัมพลศิลาอาสน์นั้นนุ่มนวลคือกับขนแกะ เวลานั่งลงไปนี่ บรรลุกัมพลศิลาอาสน์มันสิยุบลงไปเวลาลุกขึ้นมาเนี่ยมันสิฟูขึ้นมาเอง ในเมื่อเจ้าสักกะสิเบิดอายุตอนนี้สิสิ้นบุญจากสวรรค์ตอนนี้หม่องที่เพิ่นนั่งก็แข็งหม่องที่เพิ่นนอนก็แข็งคือกันกับหินตอนนี้ ผิวพรรณก็หยาบตอนนี้ผิวพรรณก็หยาบลงหยาบลง เสื้อผ้าอาภรณ์อันเป็นทิพย์ก็หยาบตอนนี้ นุ่งก็เก็บคิงออกร้อนทุรนทุรายตอนนี้นี่เทวดามันสิสิ้นบุญเด้นี่ว่าซั่น บ่แม่นเป็นคนแก่คือกันกับมนุษย์เฮาเด้ ออกฮ้อนทุรนทุรายตอนนี้ เหงื่อออกขี้ตัวแหล่ตอนนี้ เหงื่อออกขี้ตัวแหล่นั่นน่ะ ดอกไม้ทิพย์เหี่ยวตอนนี้ หันแม่นสัญลักษณ์หาอย่างนี่เกิดขึ้นแก่ เทพบุตรเทพดาองค์ใดองค์หนึ่งนี่ เตรียมโลดวันต่อเทพบุตรเทพดาองค์นั้นเตรียมสิตายจากสวรรค์ลงมาเกิด เมื่อเทวดาสิตายตอนนี้เทวดาที่อยู่นำกันก็เสียดายแล้วอาลัยอาวรณ์ฮ้องไห้คือกันเด้ สิไปเกิดสิไปเกิดจังไดมนุษย์มันคือสิยากกระดอกกระเดือแท้มันคือสิลำบากแท้ สิไปดำไร่ดำนาที่มาปั้นข้าวกินมันคือทุกข์คือยากแท้ ก็ห่วงหาอาลัยอาวรณ์กันบ่อยากให้มาเกิดเด้ตอนนี้ สิไปเกิดไสน้อตายจากเทวดา อันนี้เทวดาเขาห่วงหาอาลัยอาวรณ์กัน นะไห้คือกันแม่ใหญ่นะไห้คือกัน ในที่สุดก็ต้องตายตกจากสวรรค์ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนางหนึ่งที่เป็นนางเทพธิดา นางนั้น บ่ฮู้จักว่าเจ้าของตายแต่นี่มันตายกะทันหันแต่นี่อุบัติเหตุมันจะตายกะทันหัน กำลังเพลิดเพลินไปเก็บดอกไม้ให้เทพบุตรอยู่เก็บดอกไม้ดอกนี้ก็งามดอกนี้ก็งามที่เก็บมาให้เทพบุตรมาบูชาเทพบุตรมันต่อ เทพธิดาองค์นั้นก็เก็บองค์นี้ก็เก็บ เก็บดอกไม้อยู่ดีๆตายเลยตายแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ตอนนี้มาเกิดอยู่ในเมืองสาวัตถีตอนนี้ เกิดขึ้นมาแล้วก็เจริญเติบโตเป็นสาวขึ้นมา แม่ก็เลยให้แต่งงานกันแต่งงานแล้วไปอยู่เฮือนนำผัว ไปอยู่เฮือนนำผัวเราได้ลูก4คนแม่ใหญ่นะ ขณะที่เราได้ลูกนั่นเราแต่งงานเราก็บ่อยากแต่ง เพราะว่าเราระลึกชาติได้โอ้ผัวของเรานี่ เป็นเทพบุตรอยู่เทิงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีรูปร่างหน้าตามีผิวพรรณแนวนั้น เราก็เลยบ่อยาก ได้ผัวมนุษย์ตอนนี้แต่ว่าพ่อแม่บังคับเราก็เอา จนได้ลูก4คนเราก็คิดถึงแต่ผัวเทวดานะเราบ่คิดถึงผัวมนุษย์มันแต่อยู่นำกันจนได้ลูก4คนนั่นเด้นี่ยังบ่คิดฮอดเขาอยู่ ก็ยังบ่อาลัยอาวรณ์อยู่ว่าแต่ เมื่อเราทำบุญเท่าใดเท่าใดเราก็ปรารถนา เมื่อปรารถนาแล้วเนี่ยเราก็ว่าสาธุ ขอให้ข้าพเจ้านั้นได้เกิดเป็นเมียของเทพบุตรผู้นั้นอีกแน่ท้อนมันต่อทำบุญก็ดีรักษาศีลก็ดีเราก็ปรารถนาขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นเมียของเทพบุตรผู้นั้นแน่ท้อน ปรารถนาอยู่เรื่อยปรารถนาเรื่อยเขาก็เลยตั้งชื่อให้เราชื่อว่าปฏิปูชิกา ผู้บูชาผัว ผู้ทำบุญแล้วปรารถนาผัวมันซะเขาบอกง่ายๆ เมื่อเราตายตอนนี้ ตายจาก ความเป็นมนุษย์ตอนนี้เมื่อเราตายจากความเป็นมนุษย์ก็ไปเกิดเป็น นางเทพธิดาบนสวรรค์อีกคือเก่าแต่เป็นเมียของเทพบุตรผู้นั้นอีกคือเก่า เทพบุตรผู้นั้นก็เลยสงสัยว่าโอ้เทพธิดาผู้นี้ ตอนสวยๆนั่นไปเก็บดอกไม้ จักหายไปไสยามมื้อแลงจังโผล่หน้ามา พุ่นน่ะ มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วมีลูก4คนแล้วตายไป เทวดาบ่ทันได้คำอยู่ คิดเบิ่งว่าเทวดามันโดนปานใดว่าซั่น นางเทพธิดานั่นก็เลยไปเว้าให้ฟังว่า บ่แม่นข้าพเจ้าหลบไปอยู่ไสข้าพเจ้าตาย เทพบุตรเลยตกใจเอ้าตายจังได๋เพิ่นว่าตายแล้วเจ้าไปเกิดที่ไสนะไปเกิดเป็นมนุษย์ระลึกชาติได้ก็เลยอยากมาเกิดนำท่านอีกก็เลยทำบุญทำทาน ข้าพเจ้าตายไปเกิดเป็นมนุษย์นั้นมีลูกถึง4คนเพิ่นเด้เพิ่นว่าบอกให้ฟังเทวดาก็เลยตกใจเอ้า ได้ลูก4คนมันยังคือบ่ทันได้คำเทพบุตรผู้นั้นก็เลยสอตอนนี้สอเล่าก็เลยว่า มนุษย์นั้นมีอายุยืนนี่บ่เพิ่นว่าโอ้ยมนุษย์มีอายุแค่นิดเดียวนึงบ่ถึง100ปีก็ตายแล้วอายุสั้นนิดเดียวนึง ห่วย มนุษย์คือมีอายุสั้นเนี่ยแล้วตกใจเทวดาว่าผู้ผัวเรา เมื่อมนุษย์มีอายุสั้นแล้วนั้นเขาเฮ็ดจังไดอยู่ท่าน นางเทพธิดาเพิ่นก็เลยว่าโอ้ย มนุษย์นั้นมีอายุสั้นแต่ว่าเป็นผู้ประมาทฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ชอบพูดเท็จพูดเพ้อเจ้อพูดเลวไหลชอบกินเหล้าเมายาเป็นผู้ประมาท เทวดาผู้ที่เราเป็นผัวปลงธรรมสังเวชโอ้ยมนุษย์นี่อายุสั้น แค่หยาดน้ำค้างคือคล้ายๆกับหยาดน้ำค้าง ติดอยู่บนยอดหญ้าแสงอาทิตย์มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เหี่ยวแห้งหายไปเปรียบเสมือนกับพยับแดด เปรียบเสมือนกับรอยขีดที่ขีดลงไปในน้ำ เขาเอาไม้ขีดลงไปในน้ำฟับ น้ำมันกลับเข้าหากันเร็วฉันใดชีวิตของมนุษย์นั่นก็น้อยๆส่ำนั้นคือกัน เป็นหยังมนุษย์คือประมาทแท้เพิ่นว่า ปลงธรรมสังเวช ก็เลย คิดว่าเฮานี่ เป็นเทวดาดีแล้ว ก็เลยชวนนางปฏิปูชิการมาฟังธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อสิ สร้างบุญสร้างกุศลต่อไป หาดอกไม้ทิพย์ไปบูชา เทวดาเขาก็เอาบุญคือกันเด้เขาขวนขวายบุญคือกันเด้ ในเมื่อสมัยพระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่เพิ่นก็มาฟังธรรมเพื่ออยากได้บุญ เพราะฉะนั้น บุญกุศลที่เฮาทำนี่ล่ะเป็นเสบียงเดินทางติดตามเฮาไปในภพน้อยภพใหญ่ เพราะฉะนั้นทานนั้นญาติโยมจะสิเสียดายให้เฮาจิตใจใสศรัทธาแล้วก็ทำแต่ว่าทำทานนั้นจะให้เดือดร้อนเจ้าของเมื่อทำแล้วเดือดร้อนทำทานแล้ว ผัวบ่พร้อมเมียไปทำจังซี่ผลบุญมันก็บ่ฮุ่งเพิ่นว่า ผัวพร้อมเมียบ่พร้อมผลบุญก็บ่ฮุ่งเพิ่นว่าทำทานผัวเมียบ่พร้อมผลบุญบ่เฮืองฮุ่งเพิ่นโบราณเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นหันผัวทำเมียก็อนุโมทนาสาธุการสาธุนำกัน เมียทำผัวก็สาธุนำกัน เมื่อแล้วก็เฒ่าข่อยไปทำบุญมาแล้วเด้เจ้าอนุโมทนาส่วนบุญนำเด้อมันก็สาธุนำกันก็ได้บุญนำกัน อันนี้เรียกว่าการทำบุญให้มันได้ผลมากผัวเมียก็ต้องพร้อมกัน บ่แม่นว่า ไปทำบุญน่ะจักได้อันใดเอาปลาไปใส่เอาปลาก็ดีเอาเนื้อก็ดีไปเห็นแต่เบิดมาบ่เห็นบุญมาจักเทื่อได้แต่ปิ่นโตเป่ามาได้แต่ติบข้าวเป่ามาก็สิว่าบุญมันเป็นนามธรรม ในเมื่อมันให้ผลนั่นล่ะเฮาจึงสิรู้จักว่ามันผลบุญมันเกิดขึ้นมา คล้ายๆกับว่าเฮาปลูกต้นไม้ เฮาปลูกต้นไม้เฮาหดต้นมันพี้ล่ะ แต่ว่ามันออกดอกออกผลที่ปลาย เฮาทำบุญในภพนี้ชาตินี้ในวันนี้มันก็ออกดอกออกผลในวันหน้าเดือนหน้าปีหน้าชาติหน้าภพหน้า การทำบุญทำทานเป็นแนวนั้น เพราะฉะนั้นการทำบุญทำทานนั้นเฮาอยากให้ได้ผลหลายนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเฮาต้องทำบุญด้วยความเคารพ สักกจังทานังเทติให้ทำบุญด้วยความเคารพให้ทำบุญด้วยศรัทธาหากผู้ใดทำบุญด้วยบ่ศรัทธาโยนให้คือให้สัตว์เดรัจฉานทิ่มให้ให้แดกให้ดันจังซี่ลักษณะนั้นนี่ ผลบุญมันก็น้อย คือกันกับ เทวดาสององค์ องค์หนึ่งนั่นทำบุญด้วยความเคารพ องค์หนึ่งทำบุญบ่ด้วยความเคารพผลบุญมันก็ต่างกัน เทวดาที่ทำด้วยความเคารพนี่ไปนั่งฟังธรรมของพระพุทธเจ้านี่ด้วยความสง่าผ่าเผยเทวดาที่ทำบุญบ่ด้วยความเคารพบาดเวลาเทพหมู่ใหญ่มาตอนนี้อยู่บ่ได้ ญาณอำนาจญาณวาสนาบารมีของเทพหมู่ใหญ่ก็ต้องถอยลงไป ผู้ที่ทำความเคารพนี่ก็มีความองอาจกล้าหาญมียศ มันสามารถที่นั่งฟังธรรมได้ เพราะฉะนั้นการทำทานด้วยความเคารพด้วยศรัทธานั้นบุญหลายอันนี้ประการที่หนึ่งให้ได้บุญหลายวันตัว ประการที่สองนั้นทำทานด้วยมือของเจ้าของเอง บ่แม่นว่าข่อยขี้คร้านให้เจ้าไปใส่บาตรแหน่ไป เอาหลาไปใส่บาตรแหน่ให้ลูกให้หลานไปใส่เจ้าของขี้คร้านผู้เฒ่าขี้คร้านใส่บาตรมันก็ได้บุญหน่อยแนวนั้นเราต้องไปใส่เองมันจะได้บุญหลายประการที่สามก็คือเราต้องถึงพร้อมด้วยเจตนาทั้งสามประการ คือปุพพเจตนาเจตนาก่อนให้ เราต้องมีความยินดีมีความปราโมทย์รื่นเริงบันเทิงใจว่าเราได้ทำบุญในมื้อนี้เราสิได้ทำทานในมื้อนี้เกิดความปีติรื่นเริงบันเทิงใจ ได้ทำบุญเมื่อเราเกิดความรื่นเริงบันเทิงใจเราก็ทำบุญไป ขณะที่เราเอาข้าวใส่บาตรนะเผอิญว่ามุญจนะเจตนาเจตนาในระหว่างให้ เราก็คิดว่าทรัพย์ที่เราทำอยู่ในข้าวที่เราทำนี่อาหารที่เราสิใส่บาตรเนี่ยเราปล่อยล่วงกาลล่วงเวลาอาหารมันก็เน่า มันก็บูด มันก็บ่มีสาระประโยชน์หยังเราก็ทำทรัพย์ที่บ่มีสาระให้เป็นทรัพย์ที่มีสาระ เราทำทรัพย์ที่เป็นวัตถุนี่ให้เป็นนามธรรม ทำทรัพย์ที่เป็นวัตถุให้เป็นบุญเป็นกุศลติดตามเราไปในภพน้อยภพใหญ่ เราก็คิดแนวนั้นเราก็ยื่นเข้าใส่บาตรคิดว่าเรานี่ฝังขุมทรัพย์ไว้ในพระศาสนาทรัพย์ที่ติดตามเราไปในภพน้อยภพใหญ่นี่เราฝังไว้ในพุทธศาสนาเป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้นมา มันก็มีความภาคภูมิใจขึ้นนะ ขณะที่เราทานแล้วเราก็คิดว่าโอ้การให้ทานเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเราก็ได้ทำแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เกิดความภาคภูมิใจขึ้นมาระลึกถึงบ่อยๆระลึกถึงร้อยเทื่อพันเทื่อก็มีความสุขร้อยเทื่อพันเทื่อ อันนี้เป็นลักษณะของการ ทำบุญที่ให้ผลมาก มีเจตนาก่อนให้ขณะให้หลังให้ เราต้องให้เจตนาทั้งสามให้ถึงพร้อม หันเจตนาก่อนให้เรามีความตระหนี่เหนียวแน่นตะนี่มีความตระหนี่เหนียวแน่นมัดจิตใจไว้จังซี่ บุญมันก็ได้น้อย จังคืนพราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อว่าจูเลกสาดก ผัวกับเมียนี่มีผ้าผืนเดียว หันผัวห่มเมียก็บ่ได้ห่มหันเมียห่มผัวก็บ่ได้ห่ม หันผัวออกจากบ้านเมียก็อยู่ในเรือน หันเมียออกจากเรือนผัวก็อยู่ในบ้านตัน เมื่อมีการประกาศฟังธรรมพุทธเจ้าขึ้นมาว่าพุทธเจ้านี่สิแสดงธรรมผู้ใดสิไปฟังธรรมก็ไปเด้อมีคนประกาศฟังธรรม ผัวกับเมียก็เลยปรึกษากันว่าผู้ใดสิไปตัน เมียก็เลยว่าให้ข่อยไปยามเว็นซะให้เจ้าไปกลางคืน เมียก็เลยห่มผ้าออกไปฟังธรรมยามกลางเว็น ค่ำมาแล้วก็มาเอาผ้าให้ผัวห่มไปตันฟังธรรม ผัวบ่เคยฟังธรรมจักเทื่อตันนี่พุทธเจ้าแสดงเรื่องทานตันนี่พรรณนาเรื่องทานตันอานิสงส์ของทานเป็นจังซั่นจังซี่เกิดศรัทธาขึ้นมาตันนี่ บ่มีหยังสิถวายพระพุทธเจ้าตันมีแต่ผ้าผืนเดียวตันนี่ หันสิถวายเจ้าของก็สิบ่ได้ห่มเมียก็สิบ่ได้ห่มตันนี่ก็เลยว่าโอ้ยบ่ถวายดอก ความตนีมันมัดจิตไว้ได้เลยตันนี่ จน ปฐมยามคือ1ทุ่มผ่านไป2ทุ่มผ่านไป3ทุ่ม4ทุ่มผ่านไปจนฮอดมัชฌิมยามเลยตัน สิถวายได้ลุกกงโกะขึ้นมาสิไปถวายผ้าได้ตัน โอ้ยเมียเฮาสิได้ห่มบ่น้อนี่เนาะเฮาสิได้ห่มบ่ท่านนี่เฮาสิอยู่จังไดท่านนี่ถอยลงอีกท่านนี่ บ่ถวายท่าน จนฮอด5ทุ่มผ่านไป6ทุ่มตี1ตี2ผ่านไปจนฮอด ปัจฉิมยามตอนนี้ ตี3ก็บ่ได้ถวายตี4ก็บ่ถวายตี5ก็บ่ถวายใกล้สิแจ้งแล้วขี่ตะเวนแดงมันขึ้นมาแล้วแต่แสงเงินแสงทองมันขึ้นมาแล้ว ก็เลยคิดว่าห่วย คันเฮาบ่ถวายนี่เฮาเป็นเกิดเป็นคนยากคนจนเท่าทุกมื้อนี่บ่มีเสื้อผ้าสินุ่งบ่มีอาหารได้กินก็ย้อนความขี้ตระหนี่ของเฮานั่นตั่ว คิดได้ว่าตอนมันเป็นหยังก็เป็นถวายพระพุทธเจ้า คิดขึ้นมาซั่นแล้วก็ ประกาศขึ้นมาชิตังเมชิตังเม ข้าพเจ้าชนะแล้วข้าพเจ้าชนะแล้วนะประกาศขึ้นมายกมือขึ้นมาชนะแล้วชนะแล้ว พระราชานั่งอยู่หั่นก็เลยถามว่าชนะหยังชนะความตระหนี่แล้วว่ะ ชนะความตระหนี่ก็เลยเอาผ้านั้นไปถวายพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็เลยอนุโมทนาสาธุการนำ ก็เลยตรัสว่า พราหมณ์จุเลกสาดกหันเล่าถวายในปฐมยามนั้นเราสิได้อานิสงส์ถึง อย่างละ32ได้บ้าน ช่วย32ในทาส32สร้าง32ม้า32คนรับใส่32อย่างละ32อย่างละ32แต่ว่าเราถูกความตระหนี่มัดจิตใจ ผลบุญของเราก็เลยเศร้าหมองลงอานิสงส์ก็เลยน้อยลง หันเล่าทำในมัชฌิมยามตั้งจาก4ทุ่มหาตี 2เราสิได้ สร้างได้ม้าได้วัวได้ควายได้ทาสได้บ้านสวยบ้านหยังอย่างละ16แต่ว่าเราถูกความตระหนี่ครอบงำตอนนี้เราถวายท่านซาตอนนี้ เราก็เลย บ่ได้16ตอนนี้ เรามาถวายปัจฉิมยามตอนที่แกงเราก็ได้อย่างละ8อย่างละ8ได้ม้า8สร้าง8คนรับใส่8บ้านสวย8วันทอ ก็เพราะว่าถวายทานช้า บางคนเพิ่นประกาศว่ามีการประพฤติปฏิบัติธรรมมีการเข้าปริวาสกรรม มีพระสงฆ์องค์เณรมาเดินจงกรมนั่งภาวนาก็เฉยอยู่พู้นใกล้สิฮอดเพิ่นใกล้สิแล้วจังมาใส่บาตรจังซี้นะ จังมาฟังธรรมจังมาเดินจงกรมอานิสงส์มันก็เลยได้น้อยวันถ้าอานิสงส์เลยได้น้อย อันนี้เว้าเรื่อง ทานให้ฟังโดยย่อ ประการสุดท้ายเฮาทำทานเราต้องปรารถนาพระนิพพานนำปรารถนาพระนิพพานตัวนี้เป็นข้อสำคัญที่สุดปรารถนาพระนิพพานหากว่าปรารถนาพระนิพพานก็เกิดเป็นมนุษย์บ้างเกิดสวรรค์บ้างเกิดพรหมโลกบ้างกลับไปกลับมาหั่นล่ะ บ่ออกจากกงกรรมแห่งสังสารวัฏหากเราปรารถนาพระนิพพานตอนนี้สาธุ ขอให้ทานของข้าพเจ้าจงเป็นปัจจัยเพื่อพระนิพพานมันตอิทังเมทานังอาสวัคขยวหังโหตุอิทังเมทานังนิพพานะปัจจโยโหตุ นี่เฮาปรารถนามันตะหันเฮาปรารถนาพระนิพพานแล้วนี่เวลามาเดินจงกรมนั่งภาวนานั้น ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้สมาธิ หันเจริญ vipassana กรรมฐานบริกรรมพองหนอยุบหนอกำหนดรูปกำหนดนามเป็นอารมณ์ท่าน เกิด vipassana ญาณขึ้นมาท่าน vipassana ญาณที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ที่10ที่11จนถึงอนุโลมญาณโคตรภูญาณมรรคญาณผลญาณปฏิเวคขณญาณ ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลท่านก็เพราะว่าเฮาปรารถนาเด้หันว่าปรารถนานี่บ่ได้ อันนี้เว้าให้ญาติโยมฟังโดยย่อ เท่าที่อาตมาเว้าธรรมะก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาในท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายผู้ที่มีจิตใจอันเป็นบุญเป็นกุศลเสียสละเวลามีค่าได้น้อมนำภัตตาหารมาถวายแก่พระสงฆ์สามเณรผู้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงเป็นผู้เพียบพูนสมบูรณ์ไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงโชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุขเจริญเจริญในหน้าที่การงานเกิดภพใดชาติใดก็ขอให้พอแต่ความร่ำความรวยขอให้มีโอกาสได้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์ก้าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ